สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณชาทองแก้ว รหัสนักศึกษา หกสี่สี่หนึ่งสี่สามศูนย์สามหก ค่ะ รู้สึกอย่างไรต่อกิจกรรมในสัปดาห์นี้ รู้สึกประทับใจต่อกิจกรรมที่อาจารย์นำมาใช้ในการเรียนการสอนในเรื่องของความแตกต่างของแต่ละบุคคล เช่น การฟังเพลงเดียวกันแต่ได้ความรู้สึกที่แตกต่างกัน นิสัยการซื้อของที่แตกต่างกันทำให้ได้รู้นิสัยของตัวเองและเพื่อนมากขึ้น เข้าใจในบทเรียนที่อาจารย์สื่อสารออกมาได้อย่างชัดเจน แจ่มแจ้ง คนทุกคนต่างคนก็ต่างมุมมองต่างความคิด แค่เราเข้าใจกันเราทุกคนก็จะสามารถอยู่ร่วมกันได้ได้อย่างมีความสุขค่ะ
ได้ทำกิจกรรมอะไรบ้าง กิจกรรมที่หนึ่ง หลับตาฟังเพลงสะท้อน โดยกิจกรรมนี้ให้นักศึกษาทุกคนหลับตาลงแล้วฟังเพลงจากที่อาจารย์เปิด จากนั้นให้สะท้อนว่าได้อะไรบ้าง รู้สึกอย่างไรจากการฟังเพลงนี้ โดยอาจารย์เปิดเพลงที่เลือกมาทั้งหมด สาม เพลง ได้แก่ Beautiful Morning Music Deen Assalam วาดไว้ของโบกี้ไลออน กิจกรรมที่สอง เกมทายนิสัยจากคำถาม อาจารย์ยกตัวอย่างสถานการณ์แล้วให้นักศึกษาเลือกว่าอันไหนใช่ตัวเองที่สุด จากนั้นใครที่เลือกหัวข้อเดียวกันให้ออกมาเข้าแถวหน้ากระดานหน้าชั้นเรียน โดยอาจารย์ยกตัวอย่างนิสัยจากหัวข้อที่เราเลือก ถ้าใช่เราก็ให้ก้าวออกไปข้างหน้าหนึ่งก้าว ถ้าไม่ใช่ก็ยืนอยู่กับที่ ถ้าก้าวเยอะมากเท่าไหร่แสดงว่าเราจัดอยู่ในกลุ่มประเภทนี้มากขึ้นเท่านั้น กิจกรรมที่สาม บอกเล่านิสัยของกันและกัน อาจารย์ให้นักศึกษาทุกคนนั่งตามกลุ่มที่นิสัยเหมือนกัน แล้วแชร์นิสัยของกันและกันตามหัวข้อที่อาจารย์ให้มาทั้งหมด หก หัวข้อได้แก่ หนึ่ง นิสัยอย่างไร ชอบคนแบบไหน สอง พฤติกรรมการซื้อของ สาม คนรอบข้างชมว่าอะไร เรื่องอะไรบ้าง สี่ คนรอบข้างบ่นเรื่องอะไร ห้า อยากปรับปรุงตัวเองด้านไหนบ้าง หก ชอบครูแบบไหน สอนอย่างไร กิจกรรมที่สี่ ร่วมแรงร่วมใจสร้างหมู่บ้าน เป็นกิจกรรมที่อาจารย์จัดกลุ่มให้โดยผสมผสานกันหลายๆ หลายๆ นิสัยมารวมกัน แล้วให้สร้างหมู่บ้านในแคนวาที่อาจารย์จัดทำขึ้นให้ กิจกรรมที่ห้า Reflection After Learning เป็นกิจกรรมที่อาจารย์ให้สะท้อน ให้นักศึกษาทุกคนสะท้อนว่าวันนี้เรียนเรียนได้อะไรบ้าง กิจกรรมวันนี้สนุกไหม เป็นยังไงบ้าง แนวคิดแง่คิดคอนเซปต์ที่ได้จากการเข้าร่วมกิจกรรม จากกิจกรรมที่ผ่านมาได้ทำให้รู้จักตนเองและเพื่อนๆมากขึ้น นิสัยที่แตกต่างกันพอมาอยู่ด้วยกันก็เป็นอะไรที่ลงตัว อีกทั้งยังทำให้เราเข้าใจในนิสัยของเพื่อนๆมากขึ้น ทุกคนมีทัศนคติที่แตกต่างกันหรือต่างคนต่างมุมมอง แต่เราต้องรู้จักการปรับตัวเข้าหากัน ได้รับความสามัคคีจากการทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม รู้จักการวางแผนในการทำงาน ได้ฝึกทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่น และการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี แนวทางการนำแง่คิดแนวคิดคอนเซปต์ที่ได้เรียนรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตและการทำงานในอนาคต สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ เข้าใจผู้อื่นมากขึ้น เข้าใจถึงความแตกต่างของบุคคล การอยู่ร่วมกันในสังคม ในบางครั้งการทำงานเป็นกลุ่ม สิ่งที่เราทำคนอื่นอาจไม่ได้เห็นด้วยกับเราเสมอไป เราก็ต้องมานั่งปรึกษากันหรือหารือกันว่าควรทำอย่างไร ให้งานมันบรรลุเป้าหมายไปได้ เนื่องจากเราทุกคนต้องรู้จักการปรับตัวเข้าหากันแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นเอง
กิจกรรมที่ชื่นชอบมากที่สุดนะคะ คือกิจกรรมบอกเล่านิสัยของกันและกัน เป็นกิจกรรมที่ทำให้ทราบว่าเพื่อนแต่ละคนมีนิสัยอย่างไร ชอบอะไร ไม่ชอบอะไรบ้าง การที่เรารู้ว่าเขาเป็นคนยังไงก็สามารถปรับตัวเข้าหากันได้ง่ายขึ้น และเข้าใจถึงความรู้สึกของเพื่อนมากขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีในการทำงานร่วมกันต่อไปในอนาคตค่ะ กิจกรรมที่ชอบน้อยที่สุดนะคะ คือกิจกรรมร่วมแรงร่วมใจสร้างหมู่บ้าน เพราะเป็นกิจกรรมที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์เยอะ ซึ่งส่วนตัวคิดว่าตัวเองไม่ได้ชอบการออกแบบขนาดนั้น การสร้างสรรค์สักเท่าไหร่ แต่กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่สนุกเหมือนกัน เนื่องจากได้ทำงานร่วมกันกับเพื่อนๆ ได้เห็นมุมมองที่แตกต่างกัน ปัญหาอุปสรรคในการเรียนรู้ ปัญหาหรืออุปสรรคในการเรียนรู้พบได้น้อยมาก เนื่องจากกิจกรรมที่อาจารย์ให้มีความสนุกสนานได้พูดคุยกันอยู่ตลอด อีกทั้งยังเป็นการเรียนการสอนที่ไม่น่าเบื่อจนเกินไป รู้สึกเหมือนมีอะไรให้ทำอยู่ตลอดเวลา